สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันทุกท่าน ชาวลัคนาราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมงานดีเงินดีรวยแน่นอน สโลแกนของชาวกัน ตัวตนของชาวลัคนาราศีกัน เดือนนี้เป็นเดือนกัมมะการงานกันไม่อยากอยู่กับที่แล้วอยากเรียนรู้อยากติดปีกบางคนคิดว่างานที่ทำอยู่กับที่ไม่มีอะไรเลยต้องการหางานออกไปสู่โลกกว้างจากที่เงียบๆมานานพลังงานพิเศษในร่างกายของชาวลัคนาราศีกันมันบ่งบอกให้รู้ว่าต้องลุยติดต่ออะไรใหม่ๆบ้างเดือนนี้จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาโดยเฉพาะโลกภายนอกนะคะอย่าปิดกั้นตัวเองโลกโซเชียลทั้งหลายการเงินวันที่2มิถุนายนดาวประจำตัวหลังจากนิ่งมานานดาวพุธมาอยู่การงานสำคัญอยู่นะคะการงานได้โอกาสพิเศษค่ะชาวลัคนาราศีกันได้โอกาสพิเศษจากการงานเปลี่ยนย้ายเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะคะแต่สบายใจความอดทนที่ผ่านมา ชาวลัคนาราศีกันค่อนข้างที่จะอึดอัดแต่ต่อไปนี้อยู่ได้อยู่ดาวศุกร์นะคะอยู่ลาภะเป็นราชาโชคการเงินได้มาจากการตรวจสอบการติดตามดูผลงานนะคะตลอดเวลาจะยิ่งดีเพราะต้องวิ่งเข้าหาโอกาสเดือนนี้นะคะดีมากเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานวันที่15มิถุนายนดาวอาทิตย์เดินมาอยู่ในเรือนการงานเป็นราชาโชควันนี้สิ่งที่กันจะต้องทำคือม้าดีไม่ใช่ม้าเสียนะคะม้าดีคือเดินลุยทำให้เติบโตไปต่อได้พยายามเดินทางสายกลางเข้าไว้นะคะกันจะไม่พยายามลงทุนหรือทำอะไรสุดโต่งเกินไปอย่างเด็ดขาดเพราะว่ากันก็โดนมาแล้วเป็นบทเรียนราคาแพงแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เจอมาแล้วนะคะวันที่18มิถุนายนดาวพุธดาวประจำตัวเดินมาเป็นเกษตรในเรือนการงานมีเรื่องสัญญางานใหม่เรื่องสัญญาต่างๆเจ้าของกิจการจะได้รับออเดอร์ยอดขายจากลูกค้ากันต้องเปิดตัวนะคะเปิดตัวแล้วก็เจรจาติดต่อสื่อสารเดือนนี้สร้างยอดขายรายได้จากการงานจะดีมากในเรื่องการเงินก็เข้ามาคือพูดง่ายๆว่างานดีเงินก็จะดีตามนะคะความรัก ชาวลัคนาราศีกัน คนที่คุยอยู่ใช่ไหมเนาะนั่นคือสิ่งที่กันคิดมีความกังวลลังเลเกิดขึ้นรักษาความสัมพันธ์ไว้ก่อนนะคะคุยไว้ก่อนค่ะอย่าตัดสัมพันธ์กันเป็นคนที่ขี้เหงาเศร้าเรื่องเก่าๆผุดมาให้คิดตลอดเวลานะคะกันไม่ต้องไปสนใจเรื่องที่ผ่านมาแล้วอดีตก็คืออดีตนะคะคนมีคู่กันกับคู่ ต่างคนต่างก็ทำงานอาจจะไม่ได้หวานเท่าไหร่จืดชืดแต่รักษาความสัมพันธ์กันได้ด้วยดีกันต้องการที่จะให้คนเอาใจใส่อยู่เคียงข้างขี้เหงาขี้ว้าเหวเหมือนขาดคนรู้ใจประมาณนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันเกี่ยวกับเรื่องความรักยังไปได้อยู่เวลาจะทำอะไรนะคะต้องคิดไว้เสมอว่า เรา ต้องรักตัวเราเองเป็นอันดับหนึ่งนะคะหมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงากดไลค์กดแชร์กด Subscribe หมออ้อยด้วยค่ะช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้นขอ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงชะตาส่วนตัวได้ที่ ID punyawat.oil โทร 0988556364 หมออ้อยขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีกันนะคะแก้เคล็ดเสริมดวงชะตานะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ถวายชุดเครื่องครัวอุปกรณ์ที่ ทำกับข้าวเกี่ยวกับเครื่องครัวต่างๆนะคะให้กับวัดด้วยนะคะจะเป็นกุศลบุญอันแรงกล้าเลยนะคะสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกันมีโภคทรัพย์ตักไม่พร่องหมดหนี้หมดสินหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไม่ โรคภัยต่างๆไม่มาเบียดเบียนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีความสุขตลอดไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณน้องมัตติการเข้ามารับชมนะคะ